สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ไปได้ของเล่นใหม่ให้เจ้าชาไทยอีกแล้วนะ ไม่ใช่ให้พ่อนะ ให้ชาไทย <laughs> วันนี้ไปได้ grease gun หรือว่าที่อัดจระบีไฟฟ้านะครับ พอดีจอดรถชาไทยเมื่อกี้นี้แล้วก็เห็นร้านขายอุปกรณ์อะไรพวกนี้มันยังเปิดอยู่ก็เลยเดินเข้าไปดูก็เห็นยี่ห้อนี้แล้วก็มียี่ห้อดีวอลด้วย เหตุผลที่เอายี่ห้อนี้มานะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเมื่อก่อนเมื่อหลายปีก่อนผมมีไขควงไฟฟ้ากระแทกไขควงกระแทกไฟฟ้านะอยู่ใต้ท้องรถแต่ผมไม่มีที่ชาร์จแบต แล้วผมเนี่ยอยากได้ที่ชาร์จแบตของตัวนี้ยี่ห้อนี้เพราะว่ามันจะได้เอาไปใช้กับไขควงไฟฟ้าที่ผมมีอยู่บนรถด้วยเพราะผมไม่มีที่ชาร์จใช่ไหมแบตมันหมดก็เลยเดินเข้าไปดูครับก็นึกในใจว่าจะเอาเป็นสว่านอีกตัวหนึ่งหรือเป็นแบบ อะไรที่มันเป็นแบบแบตอย่างเงี้ยเพื่อเอาไปใช้กับอีกอันหนึ่งได้จะได้ไม่เสียเปล่านะก็เลยไปเห็นตัว grease gun ตัวนี้ครับก็เลยซื้อมาก็คือที่อัดจระบีนะแล้วมันใช้ที่ชาร์จเหมือนกัน ผมก็เลยเอามา ถามยี่ห้อนี้ผมรู้เรื่องไหมไม่ได้รู้เรื่องแต่ราคาไม่ได้แรงมากครับอย่างตัวนี้หลังภาษีนู่นนั่นอยู่ที่ประมาณ162เหรียญนะหรือประมาณ 5,500 ครับเป็นที่อัดจระบีให้เจ้าชาไทยมันมาพร้อมกับอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะ อย่างน้อยเรายังใช้แบบที่ชาร์จแบตมันอะไปชาร์จ สว่านที่อยู่ใต้ท้องรถเราด้วยมันจะได้ไม่อยู่แบบเสียเปล่าถามยี่ห้อนี้จริงๆผมก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอกแต่ว่าสมัยก่อนเคยมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วมันยังใช้ได้ก็เลยเสียดายก็เลยต้องไปหาซื้อยี่ห้อนี้มาเหมือนเดิมเพื่อที่เอาที่ชาร์จมันแต่ถ้าซื้อที่ชาร์จอย่างเดียวมันก็แบบแพงไงทั้งแบตด้วยอะไรด้วยมันแพงนะที่ชาร์จกับแบตอย่างเดียวทุกคนก็เลยแบบ ไหนๆก็เราซื้อแล้วก็ซื้ออะไรที่มันใช้งานได้อีกสักอย่างหนึ่งมาดีกว่าก็เลยเลือกเป็นนี่แหละครับที่อัดจระบี นี่ อันนี้เพิ่งซื้อมาเหมือนที่คนบอกพี่ไปซื้อไฟฟ้าไปซื้อไฟฟ้ามันก็จริงเมื่อยทุกคนนี่ตัวเก่า นี่ <laughs> ยืนบิดบางทีดามแม่งก็หลุดนู่นนี่นั่นก็เลย ช่างมัน ซื้อนี่มาเลย
เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย
ก็เสียไปแล้วก็มันมากระเป๋าด้วยอยากได้กระเป๋าไม่ใช่หรอก กระเป๋าไว้ใส่ข้อมือ นะ ไม่ต้องถามนะไม่ต้องถามเมียบ่นเปล่าเมียคนถ่ายมันรู้แล้วครับเอ้ยมันยังไม่รู้เข้าไปก่อนแล้วบอกมันว่าอะไรรู้ไหมบอกว่ารออยู่นี่นะเดี๋ยวไปดูของแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็หิ้วออกมาเลย
วางลงปุ๊บเมียคว้าใบเสร็จทันทีเลยดูราคาก่อน
มันดูราคาไม่แรงราคาไม่แรงโอเคอยู่ราคาไม่ได้แรง
เออผ่านอยู่ แต่ก็ไม่ได้อยากให้ซื้อถูกๆนะถ้าอยากได้ก็อยากให้ได้ดีๆไปเลย
นี่ เห็นไหมเห็นไหมเป็นไงผมข้อดีไหมล่ะ
อืม
เมียเห็นด้วยกับเกี่ยวกับรถบรรทุกครับไม่มีปฏิเสธ
อืม ใช่สิ
ไอ้ที่แต่งรอบที่แล้วหมด 4-5 แสนนะมันน่ะเป็นคนยุผมนะมันถามผมว่า ไม่ใส่บังโคลนหน้าด้วยเหรอไม่ใส่กันชนหน้าด้วยเหรอไม่ใส่นู่นนู่นเหรอมันถามอย่างเงี้ยมันไม่ถามนะว่าราคาแต่ละชิ้นเท่าไหร่มันถามว่าไม่ใส่ด้วยเหรอทำทีเดียวให้มันเสร็จ
อืม พอได้ยินราคาแค่นั้นเอออย่าเพิ่งใส่ก็ได้ <laughs> เอาท่อก่อน
<laughs> ไอ้แค่ที่ชนกวางอ่ะกันชนกวางอ่ะแสน
เอาท่อก่อน
โอ้แสนกว่าละ นี่แต่เหตุผลหลักๆจริงอ่ะไม่ได้อยากได้นี่ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปดูเลยอีอาจจะระบีไฟฟ้าอยากได้นี่ที่ชาร์จแบตมันเพราะว่ามีสว่านอยู่อยากเอามาชาร์จแบตไม่ได้ไปสนอันนี้นะแต่เข้าไปนึกในใจ มันก็มีพวก ไอ้ลูกหมูอะไรนะที่เจียอะไรพวกเนี้ยก็ไม่รู้จะเอามาทำไมเนาะ ก็เลยเอานี่มาดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ save รถเราด้วยเนาะ เราจะได้อัดเอง ไม่ต้องไปจ้างเขา มันก็มาพร้อมกับแบต1ลูกนะครับ ราคาไม่แรงเลยไม่แรงไม่แรงตัว 5,500 หลังภาษีนะ 5,500 ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่ชาร์จ แล้วก็ โอ้ยหนักไว้กูไปเดินบีบเหมือนเดิมดีกว่า ยืนบีบเบากว่าเยอะ มันหนักอ่ะ มันมาแบบหัวเดียวเหรอ ฮะ
เอาจะรู้ไหมล่ะ
แค่นี้ มันแถมจาระบีให้ด้วยไหม ลองได้ไหมลองได้ไหมเฮ้ยมันมีจาระบีหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองเลยนะจะไปลองอัดเจ้าชาไทยเลย ไปดูดิว่า ใช้งานเป็นยังไง จะเปิดยังไงก็ไม่รู้นี่ มันออกไงทุกคน เดี๋ยวดูนี่ก่อน เรามีจาระบีอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไป ทดลอง sample เลยกับ เจ้าชาไทย ส่วนนี้นั่นก็ช่างมันทิ้ง ให้ของเล่นใหม่แล้วก็
อือหือ
แบตเตอรี่เอาไป เดี๋ยวจะไปชาร์จตัวสว่านไฟฟ้าบนรถก่อนเขาเรียกอะไรสว่านไฟฟ้าหรือไขควงกระแทก มันจะมีแบบอันนึงที่เป็นกระแทกปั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 กกับอีกอันนึงที่เป็นสำหรับสว่านเจาะผนังหรืออะไรเงี้ยที่ไม่ได้มีแบบแรงกระแทกเยอะ เอาแล้วมันทำไง อันนี้อะไร มีเลเวล2ด้วย มีตัวล็อกตัวนี้นะล็อก แล้วก็เลเวล1ครับ อันนี้ max flow max pressure อันนี้อะไร max pressure หมายเลข1 max flow หมายเลข2ใช้ได้นะ โอเคฮะ เดี๋ยวจะไปลองใช้งานดูดิว่ามันเป็นยังไง ยี่ห้อนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะ บ้านเราเป็นยังไงผมไม่เคยได้ยินนะ แต่ว่า สมัยก่อนตอนไม่มีตังค์อะ ซื้อสว่านยี่ห้อนี้มาไง นะ ไอ้ DeWalt เหรอ DeWalt กับ Makita ผมมีเมื่อก่อน Makita นะ สีเขียวๆสัญลักษณ์มัน DeWalt ก็จะเป็นสีเหลืองดำ ไฟไหม้ไปกับบ้านครับ ผมมีเซ็ตเบลเลอร์เลย อย่างละ2ชนิด ผมมีนะ ไอ้ไขควงสว่านไฟฟ้าอะไรพวกนี้ แล้วก็ที่ชาร์จ ไหม้ไปกับบ้านครับ เครื่องมืออยู่นู่นนะ เครื่องตัดต้นไม้มีหมด ยี่ห้อนี้เหมือนกัน ไหม้ไปกับบ้านครับ เครื่องมือผมหายไปเยอะมาก ก็ต้องมานั่งไล่หาซื้อใหม่ครับ ซื้อใหม่อะไรที่จำเป็นก็มาหาซื้อใหม่ โอเค ก็เอามาให้ดูแค่นี้แหละนะว่าชาไทยได้ของเล่นใหม่แล้วนะ
เพ้อเจ้อ
ฮะ
เปล่า
พูดอะไรนะ
มาเปล่า
สักทีไหมฮะฮะ อันนี้ทำไงมันหลุดออกมาได้ไงเนี่ย ฮะ มันหลุดได้ไง โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองอัด เจ้าจาระบีตัวใหม่ ให้ชาไทยนิดนึงนะวันนี้ก็ หยุด เป็นวันหยุดครับ โอ้โหเสียง นี่กลับบ้านกันมั้งนี่วัน Thanksgiving เนี่ยสาเหตุที่ซื้อยี่ห้อนั้นมาก็เพราะเนี่ยมันมีสว่านตัวนี้แล้ว แบตมันหมดก็เลยซื้อมานะ จะได้ใช้ด้วยกันได้ เดี๋ยวจะมาลองใช้ ตัวนี้ดู ดูด้วยการใช้งานเป็นยังไง ยังหนาว มือแข็ง มา เอามา Can you see?
Yeah.
สบายขึ้นเยอะ ไวขึ้นเยอะเลย มันเลอะ สบายดีนะ สะดวกสบายดี ไวด้วย ชอบ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอเค เย็นนี้อ่ะ จะให้ลูกชายลองบ้างนะ Move and push. That's good. You see? It's coming out. That's mean.
So does it like make it stick?
That's mean enough.
So that thing doesn't like fall.
อือฮึ
So like the thing doesn't fall off.
อือฮึโอเค พออ่ะดึงออก ดึงออก อือ We go. See? โอเค เราสองตัว <laughs> สองคนขอตัวลาไป อาจจะมีกับเพราะอากาศหนาวอยู่นานไม่ได้ครับ มือแข็งหูแข็งหมดแล้วนะ เดี๋ยวรีบทำใช้ได้ครับผม